กราบสวัสดีครับผม วันนี้ FIFA Online3 ครับ กับเอฟล่าปี 14 นะครับ ตัวนี้บวกติด 130 ล้านขึ้นบวก 9 นะครับ วันแม่นะวันนี้วันแม่ก็เมื่อกี้ผมเพิ่งกราบแม่ผมไป ผมมั่นใจว่ากราบแม่ไปแล้วเนี่ย สิ่งดีๆ มันก็จะเข้ามาในชีวิตวันแม่ 12 สิงหานะครับบวก 9 ชีวิตเรามันต้องก้าวต่อไปครับพี่ตูนเคยบอกว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับผม พอไปเจอพี่ตูนหลังเวทีพี่ตูนบอกว่าชีวิตจะมีพรุ่งนี้สักกี่วันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าพี่ตูนแกเอายังไงกันแน่ สาธุติธนาวันแม่ ขอแบบเฉลิมฉลองเลเวล 47 ใหม่หน่อยเถอะ ตอนนี้เลเวล 4 ตอนนี้เลเวล DJ 47 แล้ว ขอโมนิดนึง พร้อมครับผม โอ้ตื่นเต้นว่ะบวก 9 130 ล้านนะครับ เอฟลา บวก 9 บวก 9 สัตว์กูคิดไว้อยู่แล้ว